โอ้ย
น้องพี่เบาๆลูก
ไปไปพาไปดูสิหม่ามีหายแล้วเหรอมีคนถามหม่ามีอ่ะหม่ามีหม่ามีอยากเล่าไหม
ก็ ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วค่ะแต่ว่าโอ๊ยน้องพี่ น้องพี่ทำอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไร
เอาน้องพี่ไม่จับสกปรกครับลูก
น้องสาวหายไปไหนอ่า อ่ะตามมาดูน้องสาวหน่อยดูพิธีหน่อย ดูพิธี
ลูกแกงใส่ลงไปได้ไหม
มีคนบอกว่าส่งดาวให้มามีหายไวๆ
มาดูครับ มาดูดูมาดูจัง
ติ๊ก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  เฮ้ย ยิ้มให้พ่อเหรอคะ
มาดู
ยิ้มให้พ่อเหรอคะหืม
มาดูมาดู
อะไร
เย้
อุ้ยตกใจหมดเลยมา แล้วเขาไม่กินนมเหรอคนเนี้ย
รอจนเครียดแล้วเนี่ย เฮ้ยเอาทำไม
ทำไมเขาต้องตุย
ดีใจนมมายัง
ขอบคุณก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
ดูดาพี่ฟ้า
โอ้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 ดีใจดีใจ
มันมันมีคนเต็มข้างข้างในในท้องฉลามเลย
คิดถึงมีคนคิดถึงไม่ได้ไลฟ์หลายวัน อุ๊ย ปิดปากไอ้ไอใส่คนอื่นแบบนี้ลูก no no ไม่ไม่ดีเลย ไม่ดีเลยครับ ไม่ดีครับเนาะ
ไม่อยากได้ตรงท้องฟ้า
ไม่ได้ครับ พ่อสอนว่ายังไง
สอนว่าต้องปิดปาก
ใช่แล้วหนูปิดปากแล้วเปล่าเมื่อกี้
ปิดได้
ปิดปากด้วยสิ โอ้
เมื่อกี้เขาโยนมา
ทำอะไรลูก อัญญาเขากินนมนานยัง อัญญากินนานยังคะหืม หืม เราได้ Star Party แล้วนะครับขอบคุณมากเลยทุกคน อืม เดี๋ยวให้เขากินนมก่อนไปคุยกับหม่ามีไหม เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเป็นไง ให้หม่ามีเล่าให้หน่อย อ่ะหม่ามีเล่าหน่อยเป็นไงอาการ
ก็เป็นไงก็แผลก็ยังเจ็บนิดหน่อยแบบแต่ก็ไม่ได้เรียกว่าเจ็บหรอกเรียกว่าแบบมันยังมีความรู้สึกว่าเออมันยังไม่หายแค่นั้นแหละ
อ่า
อืม
อ่า ตับ
ตับเป็ด
ตับเป็ดอะไร
ตับเป็ดอะไร พิธีอยู่ไหนเนี่ย พิธีอยู่ไหนอะลูก พิธีอยู่ไหนครับพิธีอยู่ไหนครับ
Stop it, stop it, stop it, everywhere, stop it. Stop it, stop it. Stop it.
อะไร
Stop it.
อะไรลูก
Stop it, stop it.
พิธีอยู่นี่อ่ะมีคนถามถึงพิธีพิธีบอกคิดถึงทุกคนได้ไหมคิดถึงทุกคน อ่ะ บ้านเราก็กลับมาสู่สภาวะเดิมแล้ว คุณแฮรินบอกว่าหม่ามีเป็นไงบ้างว่าพ่อฝากบอกหม่ามีแข็งแรงเร็วๆ หม่ามีก็กลับมาก็คือตอนนี้ก็คืออุ้มเด็กๆยังไม่ได้
ใช่ อุ้มไม่ได้
อ่ามีข้อห้ามอะไรมั่ง
ก็ห้ามยกของหนัก แค่นั้น ปกติอะคนพอเป็นไส้ติ่งอะมันจะมีอาการท้องเสียคลื่นไส้อาเจียน
อืม
แล้วก็ปวดท้องมากแบบมากแบบ
มากที่สุด
ฉันต้องไปโรงพยาบาลอะ
ใช่ใช่
จะต้องเอาตัวไปหาหมอแน่ๆอะไรเงี้ยแต่ว่าในเคสออยอะออยแค่รู้สึกเหมือนท้องอืด วันแรกเนี่ยรู้สึกท้องอืด ก็เยอะเหมือนกันนะแต่ว่าออยเป็นคนท้องอืดง่ายอยู่แล้วไงออยก็เลยไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมออยชอบท้องอืด
โอ้ ย อ๋อ สุกๆเนาะสุกๆขึ้นมาใช่ไหมสุกไหม
ตอนแรกๆมันจะรู้สึกอืดๆฝั่งนี้แล้วพอกินข้าวอะไรเสร็จมันก็รู้สึกเหมือนท้องอืดทั้งท้องอ่ะ ก็ไม่ได้คิดอะไรก็พยายามแบบนอนคว่ำ
อืม
ตื่นมาก็เออดีขึ้นแต่มันก็ยังไม่หาย
อืม
แล้วก็พอวันที่สอง มันก็ยังท้องอืดอยู่เท่าๆเดิมเพียงแต่ว่าอาการที่มันต่างจากท้องอืดนิดนึงก็คือเวลาเราจะอุ้มลูกหรือแบบเวลาลูกเข้ามาแบบ
อ๋อเข้าเอว
วิ่งมาเข้าเราอย่างเงี้ยมันจะเจ็บ
อืม
นิดนึงหรือว่าเวลาจะแบบกระแทกกระทันนิดนึงมันก็จะรู้สึกเจ็บมันจะไม่เหมือนท้องอืดท้องอืดมันไม่เจ็บใช่ไหมแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร
อ๋อ
เออจนตอนเย็นมา ใหม่มันก็ถามว่าที่เธอปวดท้องท้องอืดหายยัง เอาบอกยังไม่หาย
เอ้ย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 มีอีเวนต์ขั้นมีอีเวนต์ขั้น
มันก็เลย
เออแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอีใหม่รอแป๊บนึงอีใหม่รอแป๊บนึง มีมองด้วย
เย้ตบมือ
ไอวาล่ะไอวาล่ะ ไอวาไม่เสร็จอ่ะอีใหม่มา
ใหม่มามันก็ถามว่า หายหรือยังพอเราบอกมันยังไม่หายปุ๊บอะ มันก็ ทำตัวเป็นหมอหมออินเทอร์เน็ตมันก็ไป
search เลย search
search ก็บอกว่าเธอ search ไป search มาฉันก็เป็นมะเร็งอ่ะ เข้าใจไหม ทุกโรคอ่ะ search ไป search มาสุดท้ายจะจบที่มะเร็ง มันก็ อ่านไปอ่านมามันก็ถามว่าเธอรู้สึกอย่างนี้ไหมเธอรู้สึกอย่างนี้ไหมเธอรู้สึกอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือตัดทุกอย่างออกปุ๊บ
ถึงหม้อนะ
ฉันว่าเธอเป็นไส้ติ่ง
ไม่ได้ล้างหม้อแช่อยู่
เราฟังแล้วรู้สึกว่าไส้ติ่งอะไรวะ ไม่มีทางอ่ะ
ไม่ได้ปวดขนาดนั้นนึกว่าท้องอืดเฉยๆแต่ก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลนะ
เออฉันก็มองบอกไม่น่าใช่
เพราะว่าพี่ปุ๊กบอกว่าเวลาไส้ติ่งเป็นอะเวลากดอะมันไม่เจ็บแต่เวลาปล่อยมันจะเจ็บตามมือขึ้นมาแต่ของออยก็คือกด
ใช่ เออ
ตอนนั้นออยนั่งอยู่ออยรู้สึกว่าก็เวลากดก็เจ็บเพราะว่ามันเจ็บอยู่แล้วพอเวลากดก็เจ็บปล่อยก็เจ็บก็คือเจ็บเท่ากัน
อืม
เสร็จนี้ก็ ปกติอะบีมจะบอกว่าเธอไปเชื่ออะไรน้องเธอประสาทบีมจะพูดอย่างนี้ แต่วันนั้นน่ะ ออยก็เดินไปเธอว่าเราไปหาหมอดีไหมบีมบอกว่าเราว่าเธอควรไปหาหมอ
เออ
เอออยู่ดีก็มีเซนส์ขึ้นมา
อืม
ออยก็เลยเดินขึ้นไป
เพราะว่าเราเป็นสามีที่รักเธอมาก
ดีมากแล้วออยก็เดินขึ้นไปเก็บของ
อันนี้ไม่รู้
เรารู้ว่าอันนี้คือเธอเป็นจริงๆแล้ว
โอ้โหโกหกสุดๆแต่รอให้สองวันเลยนะแต่รู้
แค่สองวัน
ก็ใครจะไปรู้ว่าตอนแรกเธอบ่นแค่ว่าเอ้ยเธอท้องอืดอ่ะ
ว่าเป็นจริง
ก็บอกให้เธอไปกินยาธาตุก่อนอะไรเงี้ยอ่ะใครจะไปคิดว่าแบบว่า
ใช่ใช่ใช่กินยาธาตุ
แล้วกินป่ะ
ไม่ได้กิน แล้วก็มาซื้อแอร์เอ็กมากินไปเม็ดหนึ่ง
ไอ้ตากระต่าย อ๋อ อ๋อ
อืม
อืม
หายไหม
ไม่หายก็พอกินเสร็จปุ๊บก็ขึ้นไปนอนคว่ำนิดนึงไงนั่งเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยก็เออดีขึ้นแต่ก็ยังไม่หาย เออแล้วก็พอลงมาใหม่มันก็มาไง
อืม
เออพอเก็บของเสร็จก็คิดว่าอย่าเก็บเยอะเลยเผื่อว่าเดี๋ยวต้องเผื่อว่าไม่ได้นอนโรงพยาบาลก็เอาแค่กระเป๋าแบบ
ถูกปะ ธรรมดา
ธรรมดาไปไอใบสีเหลืองออยอ่ะก็เก็บเท่าที่จำเป็นแต่แปรงสีฟันยาสีฟันอะไรเงี้ยเอาไปนะเผื่อ
วันศุกร์ได้วันนั้น
แล้วก็เตรียมชุดใส่วันกลับ
จะออกวันศุกร์มันเนาะรถติด
เออ
กว่าจะถึง
ระหว่างทางก็รู้สึกว่า แม่งเป็นแน่ๆเป็นแน่ๆเลยว่ะเป็นแน่ๆเพราะเหมือนกับแบบว่าพอเรารู้สึกพอมีคนบอกว่าเราเป็นอ่ะแม่งจิตสั่งเลยไงว่าเป็นแน่ๆเลยอ่ะ แล้วก็นั่งตลอดทางก็รู้สึกว่าเออมันก็เจ็บ มันจะมันท้องอืดได้ยังไงวะมันเจ็บแบบนี้มันไม่น่าใช่ท้องอืด
ไม่น่าใช่ติ่งไม่น่าใช่
พอลงไปถึงปุ๊บก็ เดินเข้า อี อาร์ เดินไปเองเลยเขาก็ถามเป็นอะไรคะเออคิดว่าเป็นไส้ติ่งค่ะ คนที่เขารับเคสเขาก็ยังงงว่าแบบ คิดว่าเป็นไส้ติ่งเหรอ เออจนก็ไปนอนใช่ไหมคุณหมอก็น่ารักมากชื่อคุณหมอประกิตจำชื่อได้เลยเพราะว่าอ่านอ่านชื่อเขาคุณหมอมายิ้มแย้มมากเลยแล้วก็แบบขออนุญาตนะคะกดท้องกดกดตรงนี้เจ็บไหมตรงนี้เจ็บไหมตรงนี้เจ็บไหมพอมากดตรงนี้ก็บอกเจ็บค่ะ เจ็บค่ะ
อืม
อืมก็ยังตัดไส้ติ่งออกไปไม่ได้นะคะคุณหมอทำหน้า แล้วบอกว่าแต่มันไม่ได้เจ็บข้างล่างนะคะมันเจ็บแบบเจ็บเป็นแนวตรงขึ้นมาอย่างเงี้ยถึงข้างบนตรงนี้เลยนะ
อืม
หมอบอกว่าก็ยังตัดไม่ได้ครับก็เดี๋ยว ซี ที สแกน ออยก็เอาไงดีวะ ซี ที สแกนนี่
งานใหญ่เลยงานใหญ่
เออออยก็ถามเขาว่าค่า ซี ที สแกนเท่าไหร่คือถ้าสมมติมันไม่แพงมากอ่ะออยจะสแกนเสร็จสมมติไม่เป็นก็กลับบ้านแต่ถ้ามันแพงมากมันควรจะต้องนอนโรงพยาบาลไงใช่ไหมมันถึงจะ
อ่า
อืม
หมดประกันได้
มีประกันต้องต้องนอนโรงพยาบาล
ใช่ ไอ้ใหม่มันก็ฉลาดอีกไงมันก็บอกว่าก็ทำไปก่อนถ้าไม่เป็นอ่ะก็ค่อยคิดก่อนว่าจะจะกลับหรือไม่กลับแต่ถ้าเป็นก็คือก็ใช้ประกันไปเลย
อืม
เสร็จแล้วก็สรุปว่าอ่ะทำฉีดสีด้วยใครไม่เคยฉีดสีจะเล่าให้ฟัง เขาจะต้องแบบ เข็มมันจะใหญ่กว่าเข็มน้ำเกลือแต่มันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเธอมันก็จะยาวประมาณแบบนิ้วก้อยอย่างนี้
เฮ้ย ฉันก็โดนมัน
เออแล้วออยก็ให้เขาเจาะตรงนี้ไปเลยแต่เจาะตรงนี้ข้อเสียก็คือเวลามันงอแขนมันเจ็บไง
อืม
เจาะตรงนี้แล้วตอนเข้าเครื่อง ซี ที มันจะต้องแบบชูมือขึ้น
อืม
แล้วเวลาเข้ามันก็จะแบบเลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วก็จะมีจังหวะแบบหายใจเข้าค่ะ
อ่าใช่
แล้วก็หายใจเข้า กั้นหายใจนะคะแล้วก็หายใจออกค่ะ
ความจำเธอนี่มันดีจริงๆเลยว่ะ
เออแล้วพักหนึ่งเหมือนแบบคงเห็นไม่ชัดอะขออนุญาตฉีดสีค่ะจังหวะฉีดสีนะมันจะร้อนๆเว้ยมันจะรู้สึกแบบเนี่ยค่อยๆร้อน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 แล้วมันก็จะร้อนตรงที่เป็นเยื่ออ่อนๆของเราอะ
อ๋อแสดงของเธอของเธอฉีดสี
รู้สึกชัดสุด เป็น ฉันต้องผ่าไส้ติ่งเหรอเนี่ยแบบตื่นเต้นขึ้นมาเลยนะเนื้อสั่นแล้วเนื้อแบบเต้นเลยอะรู้สึกว่าแบบ อะไรวะอยู่ดีเป็นไส้ติ่งได้ไงอะ
ปุบปับรับโชค
เออมันไม่ได้เจ็บปวดแบบว่าสงว่าสงแงมาก่อนอยู่ดีแบบดีๆอยู่มาถึงปุ้ง
เออ
เออผ่าเมื่อไหร่คะผ่าเลยครับ
อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะ
อัญญาทำไมคะ
อย่าอย่านั่งอ่ะ
เสียงน่าจะก้องค่ะมีคนบอกเสียงดังปกติบางคนก็บอกเสียงก้อง
อุ๊ย
การเล่นข่าวเหรอ เนี่ยดูนะหนึ่งสองสาม
เจ้า
อะไรก็คือจะบอกเป็นวิทยาทาน ว่าการปวดไส้ติ่งก็คือข้างขวา
ใช่ อ่า
ไม่ของออยอ่ะไส้ติ่งอ่ะเขาหลบอยู่ข้างในหมอเขาบอกว่าจริงๆอ่ะพอพอสอดกล้องไปก็คือยังไม่เห็นนะเขาต้องใช้เครื่องมืออะยกไอ้ลำไส้ของเธอขึ้นมาดูก่อนเขาถึงเห็น
ไม่มองมอง
ไส้ติ่ง
มีหน้าล่ะ
มอง
มันคงโยกเยอะอะเนาะ
ไส้ติ่งเธอกดอยู่ข้างในอย่างนี้
ใช่เห็นไหม
อุ้ยมีคนส่งอะไรให้ฉันเนี่ยฉันกลายเป็นกระต่ายหรือเป็นตัวอะไรเนี่ย
ให้ไก่
กระต่าย
<laughs> อุ้ยอัญญากลายเป็นกระต่าย
กระต่าย
น่ารักไหม
เอาเหรอต้องยกลำไส้ออกมาอีก
เออ
ชอบไหมลูกชอบไหมชอบมีคำไหม
ผ่าแบบสองกล้องแพงไหมคะก็แล้วแต่โรงพยาบาลนะแต่เอกชนเอาว่า
ทำไหม
ประมาณสองแสน
ไม่ทิ้งกันเท่าไหร่ ใช่
สองแสนสองแสน
กินไหมคะคุณบน
มีคนอยากเห็นไอวา
ไอมามาแล้วค่ะ
อุ้ย
นี่ค่ะ
อุ้ย
น้องออยเจ็บไส้ติ่งกระทันหันเหรอคะถึงเข้าผ่าตัด
สวัสดีค่ะ
ใช
ต้องต้องไป่ฟังตั้งแต่ต้นแล้วล่ะ
ต้องไปย้อนย้อนฟังใหม่
เวลา
อืมตอนนี้ลูกจะให้อุ้มก็คืออุ้มไม่ได้สงสารนาง
อยู่ดีก็ฝนตกว่ะ ไปเร็วอัญญาไปเร็ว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  อยู่ดีก็ฝนตก วิ่งเร็ววิ่งหนีเร็ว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  ดูดิไอไอไอวะโบโบให้เขาจับมือขวา จับปืนมือขวา ไปไปวิ่งไป
โดนน้องนะลูก
เล่นกันเบาๆนะลูก
มาออยเธอมาอยู่นี่มา มานี่มานี่มานี่ มานี่เลยหลบหลบหลบ
อย่าชนน้องนะอย่าชนน้องนะ
ไม่ชนน้องจะชนแม่เลย
ไปหนีไปหนีไป
อุ้ย
เอาไปแล้วหนีไปหนีหนีหนี
อัญญาอุ้ยอุ้ย
โอเคทุกคน
ตัวอะไรอัญญาตัวอะไร ตัวอะไรนั่นน่ะตัวอะไร
อ่ะ bye bye หน่อย bye bye หน่อยค่ะ
เดี๋ยวมันมาไล่ตาม
bye bye หน่อยค่ะ
ไอวาไปบ๊ายบายพ่อก่อนเร็ว
ดีจังเลยนะมีนี้หลายตัว
bye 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 หน่อยค่ะ แล้วเจอกันใหม่เจอกันใหม่
น้องพีระวังหกล้มลูก
bye bye ค่ะ